สวัสดีครับผมในคลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาเข้าพลังนักเตะกันอีกเช่นเคยนะครับผมใครสุ่มได้นะครับผมก็สามารถนำมาเล่นได้เพราะว่าค่าพลังนักเตะเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็เก่งนะจากที่ผมมองนะครับผมค่าพลังเกมรับดูโอเคครองบอลได้จ่ายบอลได้แต่เสียดายนะครับผมที่สปีดเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยจะอยู่ประมาณ 75 นะครับผมสีเหลืองนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรผมสามารถ พาปรับให้ค่าพลังสปีดไปเป็น 80 ได้นะครับผมก็มีให้เลือกอัพหลากหลายรูปแบบเลยถ้าหากชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกด ไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงใจนะครับในการนำคลิปนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับผมก็ไปดูคลิปด้านในกันเลยครับผมนักเตะคนนี้นะครับผมจะสูงอยู่ที่ 189 ก็ต้องบอกเลยว่าร่างกายกำยำใหญ่เหมาะสมสำหรับการยืนตำแหน่ง Anchorman หรือว่า DMF นะครับผมน้ำหนักจะอยู่ที่ 76 อายุ 23 ถนัดเท้าขวา 2 เท้าเนี่ยจะเป็น High นะครับผมสำหรับ 2 เท้าก็เล่นได้ 2 เท้านะก็ถือว่าโอเคสไตล์จะเป็น Anchorman ปักหลักยืนตำแหน่ง DMF ตรงนี้นะครับผมแล้วก็สามารถเปลี่ยนตำแหน่งเป็น CF ได้ก็ตำแหน่งครับผมจะสามารถเพิ่มเป็น CB ได้ครับผมยืนกองหลังได้แล้วก็เพิ่มปีกต่ำทั้งสองข้างได้นะครับผมสำหรับตำแหน่งของนักเตะคนนี้นะครับผมส่วนสกิลนะครับผมจะมีครับมี Eye and Turn มี Never Touch ครับผมบอกเลยว่า Anchorman คนเนี้ยสามารถครองบอลได้มีสกิลเกมรับครับผมจะเป็นเข้าบอลสกัดบอล Rotate Pass เป็นโยนบอลระยะยาวมี Muscle Turn เป็นตัวกลับหลังเป็นสกิลครองบอลแล้วก็มี One Touch Pass เป็นสกิล one two one two เป็นสกิลต่อบอลกันนะครับผมมีสกิล Through Passing เป็นแทงบอลทะลุช่องสไลด์แล้วก็มี Blocker เป็นสกิลของเกมรับนะครับผมเป็นของ CB ก็สกิลสุดท้ายจะเป็นสกิลพิเศษนะครับผมเป็น Visionary Pass นะครับผมเป็นสกิลช่วยในการจ่ายบอลก็ได้ทั้งครองบอลได้ทั้งจ่ายบอลแล้วก็ได้ทั้งเกมรับเสียดายที่สปีดไม่ได้เร็วนะครับผมถ้าสปีดเร็วเนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งกว่านี้นะอ่ะ พูดถึงสกิลที่ควรเพิ่มผมจะขึ้นให้กลางจอเลยสกิลที่เพิ่มเนี่ยผมมองว่า Man Marking ที่ขาดนะครับผมเป็นสกิลประกบคู่แข่งก็ควรมีไว้สำหรับนักเตะที่เป็น Anchorman นะครับ boost ประจำตัวนะครับผมจะเป็นของ Regista นะครับผมถ้าอ่านผิดก็ขออภัยเป็น boost ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับผมก็จะบวก Defending Awareness มี Taking มีค่าครองบอลมีการจ่ายบอลก็ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับ boost ประจำตัว ในคลิปนี้ boost ที่ผมจะแนะนำก็มีค่อนข้างเยอะมี Defending Building แล้วก็ มี Hard Worker ก็ผมที่ผมจะพูดถึงด้วยนะ มีแข็งแกร่ง มี Shutdown ครับผม Shutdown เนี่ยเป็น boost ที่ควรเพิ่มที่สุดแล้วสำหรับพวกนักเตะที่เป็นสายเกมรับนะครับผมค่า Defending เนี่ยควรจะ ใช้ของ Shutdown ดีที่สุดนะครับผมเพราะว่ามันจะบวกค่าเกมรับเยอะครับผมมี Defending Awareness มี Taking แล้วก็มี Speed ด้วยถือว่าเหมาะสมสำหรับนักเตะที่เป็นสายเกมรับ Anchorman นะครับผมอ่ะ มาพูดถึง boost แรกครับผม boost แรกผมจะแนะนำเป็นของ Defending ครับผมถ้าใครนะครับผมอยากได้ค่าพลังตัด105สามารถปรับแบบนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะกด auto ไป Auto เนี่ยจะตัน105แต่ผมอยากจะเพิ่ม speed ให้เป็น 80 นะครับผมมันจะดูดีกว่านี้ การจะทำให้ 80 ได้ต้องมี boost โค้ชช่วยนะครับผมการปรับนะครับผม ลด defending ครับผมให้เป็น 13 ลด pass นะครับผมการจ่ายบอลให้เป็น 7 แล้วเรามาเพิ่มรองเท้าเป็น 10 ครับ ค่าพลังจะอยู่ที่ 79 นะครับผมสำหรับ speed เราต้องใช้โค้ชที่บวก speed ปลายครับผม ถึงจะได้ 80 นะครับเดี๋ยวผมแนะนำเป็น boost คนนี้นะ boost โค้ชคนนี้นะครับผมจะได้ 80สำหรับ speed ปลายแล้วก็ได้ low pass มาด้วย ถ้าใครเล่นโค้ชคนนี้บอกเลยว่าอัพแบบนี้คุ้ม แล้วก็ boost เป็น defending เนี่ยคุ้มเลยนะครับผมค่าเกมรับดูโอเค ถึงจะไม่ 100 แต่ก็ยังสูงอยู่สำหรับค่าพลังตอบสนองต่อบอลนะครับผมของเกมรับ มีค่าเกมบุกที่ 71 มีโอกาสที่นักเตะจะขึ้นไปช่วย เกมสวนหรือว่าก็มีการจ่ายบอลที่ดีครองบอลได้ แข็งแกร่งเนี่ยอาจจะน้อยเป็น 81 นะครับผมแต่ก็ถือว่าโอเคก็ไม่ได้แย่สำหรับนักเตะคนนี้เพราะว่าร่างกายเขาดูกำยำอยู่แล้วนะครับผมส่วนการค่าพลัง 105 อีกแบบหนึ่งนะครับผมเป็นแบบที่เน้นค่า defending 100 นะครับผมถ้าใครนะครับผม อยากได้ค่าพลังแบบสูงๆตาม 105 เนี่ยสามารถปรับตามผมได้เลยก็คือ shutdown นะครับผม boost ที่จะใช้ การปรับนะครับผมเราจะลดในส่วนของ speed ต้นเนี่ยออกหมดเลย ลด jump หรือว่าลดกระโดดให้เหลือ 3 ครับผม passing เนี่ยจะเหลือ 7 แล้วก็ defending จะเหลือ 4 เหมือนเดิม ลดรองเท้าให้เป็น 9 แล้วมาเพิ่ม defending ให้เป็น 15 ครับ มันต้องใช้โค้ชนะครับผมในการช่วยทำให้ค่าพลังตัน 105 เดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นคนนี้ ค่าพลังก็ตัน 105 แถม speed นะครับผมจะเป็น 80 ด้วย ค่าเกมรับดูดีมากครับผม 100 100 แล้วก็ 101 ครับผม มีค่าตรงนี้ 73 มีค่าอันนี้ 93 ก็ถือว่าโอเคครับผมครองบอลได้ครับผม แล้วก็จ่ายบอลได้ด้วย ความเร็วเป็น 80 นะครับผม เพราะว่ามีบวกโค้ชที่บวก speed ปลายนะครับผม ยิงแรงจะอยู่ 85 แข็งแกร่งก็เป็น 80 ถ้าใครชอบนะครับผมค่าพลังตัน105ไส้ในแบบสวยๆก็สามารถอัพค่าพลังแบบนี้ได้เลย แต่ boost ต้องเป็น shutdown นะครับผม ผมบอกแล้วนะว่า shutdown เนี่ยเป็น boost ที่ควรมีสำหรับ นักเตะที่เล่นเกมรับ เพราะว่ามันบวกค่า defending ดีนะครับผม ส่วนของคนอื่นก็สามารถทำ105ได้นะคนนี้ก็ทำ105ได้ครับผม แต่ค่า speed จะไม่เป็น 80 นะครับผม มันจะบวกค่ายิงเลยแล้วก็ค่าแข็งแกร่งมา แล้วก็มิเกลเดต้าเนี่ยไม่สามารถทำได้นะมิเกลเดต้า boost เม็ดหนึ่งเนี่ยก็ไม่มีใครทำได้นะครับผม แต่มันจะมีบางคนวิเอล่าทำได้ครับผม เพราะว่ามันบวกของเกมรับครับผม ค่า tackling จะอยู่ที่ 101 แล้วก็มีคนนี้ คนนี้ก็สามารถทำได้ครับผม มันจะบวก ในส่วนของตรงไหนนะมันบวก low pass มาครับผมสำหรับ boost โค้ชคนนี้นะ มันก็เลยได้ 105 ครับ ส่วนคนอื่นเนี่ยไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วทำไม่ได้แล้วนะครับผมมีคนนี้ครับผม คนนี้ครับผมที่สามารถทำได้105นะ โอเคนะครับผมต่อมานะครับผมการปรับนะครับผมในส่วนของค่าพลังตัน104แล้วค่าพลังสั้นในสวยเป็นสายสมดุลถ้าหากชอบนะครับผมก็สามารถนำไปเล่นได้นะครับผมปรับนะครับผมจะเริ่มในส่วนของ Boost Building ครับผมก่อนเลยเพราะว่า Defending ผมแนะนำไปแล้วนะ มาดูการปรับครับผมผมอยากจะเพิ่มการครองบอลนะครับผม ball control ให้เป็น90นะครับผมจะเน้นการครองบอลไปเลยสำหรับสายนี้นะเราจะลดนะครับผมในส่วนของ Defending ให้เหลือ12แล้ว Defending ตรงนี้นะ ผมพยายามพูดช้าๆให้อยู่นะเพราะว่าผมเป็นคนติดพูดเร็วนะครับผม ในส่วนของ speed ต้นเป็น2ครับผม2 Passing เป็น7เหมือนเดิม Dribbling จะเพิ่มเป็น6ครับ จะเหลืออยู่6 point ลงรองเท้าครับผม โอเคนะครับผมค่าพลังจะอยู่ที่104ครับผมครองบอลดูโอเคเลย ball control 90 เกมรับก็ดูดีครับผมความเร็วก็มีครับผมเป็น81แต่ speed ต้นเนี่ยจะอยู่ที่74นะเพราะว่าผมไม่อยากเพิ่มในส่วนของเกมบุกให้เป็น70เอาไว้สีแดงแป๊ดตรงเนี้ยดีแล้วนะครับผมปักหลักอยู่แดนกลางรอรับอย่างเดียวครับผมจ่ายบอลครับผมก็จ่ายได้90แล้วก็96ค่าแข็งแกร่งผมยังเหลือให้สีเขียวนะเป็น80ครับผมสำหรับสายนี้ก็บอกเลยว่าน่าเล่นเหมือนกันนะครับผมถ้าใครสุ่มได้ building ก็สามารถเล่นได้เพราะว่ามันสุ่มเนี่ยโอกาสออกบูที่ต้องการเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมถ้าใครไม่ดวงดีจริงๆมันจะเป็นต้องเก็บนะครับผมเศษดูให้ถึง100ถึงจะเลือกได้นะครับผม ส่วนโค้ชนะครับผมถ้าใช้เนี่ยก็จะมี105อยู่นะครับผมคนนี้สามารถทำตัน105ได้ คนนี้ก็105ได้นะครับผม คนนี้ก็105ได้ครับผมสำหรับบูธนะครับผมหน้าตาเนี่ยอาจจะยังไม่เพิ่มมานะสำหรับในแอปแต่ในเกมมีแล้วนะครับผม มิเกล อาร์เตต้าก็สามารถทำค่าพลังตัน105ได้ครับผมเห็นไหม105ได้ครับผม บูธคนเดียวก็สามารถทำได้นะ105เดี๋ยวผมจะวงกลมให้ครับผมว่าคนไหนสามารถทำตัน105ได้สำหรับการรับค่าพลังแบบนี้ครับ โอเคมาดูด้านบนครับ โอเคนะครับผม ไปต่อกันเลยครับผมบูธที่ผมจะพูดถึงอีกต่อไปนะครับผมจะเป็นของ Hard Worker Hard Worker เนี่ยผมขอพูดเลยนะว่าสามารถเล่นได้เลยนะสำหรับการนำค่าพลังแบบนี้นะจะอยู่ที่ 7 6 2 11 9 11 3 12ครับผมก็สามารถเล่นได้เลยค่าครองบอลดูโอเคเลยแล้วก็มีค่าเกมรับที่ดีด้วยความเร็วจะอยู่ที่80ครับผมแล้วก็การจ่ายบอลก็ดูดีเช่นกัน แข็งแกร่งจะอยู่ที่81บอกเลยว่าอัพแบบนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผมสามารถทำค่าพลังตัน105ได้ด้วยนะครับผมเห็นไหม นี่105ได้ครับผมผมกดให้ดูเลยนะแต่มิเกลเดต้าไม่สามารถทำตัน105ได้นะ มันจะมีบางคนนะครับผมที่สามารถทำตัน105ได้ boost เม็ดหนึ่งเนี่ยไม่สามารถทำตัน105ได้เลยนะเนี่ย เห็นไหมไม่มีคนไหนทำตัน105ได้เลยนะครับสำหรับ boost อีกเม็ดหนึ่งมีแค่มีคนนี้ครับผม มีคนนี้ครับผมมีคนนี้ผมกดให้ดูแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับผม โอเคนะครับ เหมือนจะมีคนเดียวนะที่สามารถทำ105ขนาด ปาร์ติกเวล่าเนี่ยยังทำตัน105ไม่ได้นะเพราะว่ามันบวกเกมรับครับผมต่อมานะครับผม ใครสุ่มได้แข็งแกร่งนะครับผมอันนี้นะก็สามารถปรับแบบนี้ได้เลยเหมือนกันครับผมปรับได้เยอะเลยเห็นไหม เพียงแค่ปรับแบบเนี้ยก็สามารถเล่นได้หลาย boost เลยนะครับผมถ้าใครสุ่มได้มี building มี hard worker แล้วก็มีแข็งแกร่งสามารถเล่นได้เลยเพราะว่า hard worker เนี่ยมันจะบวกฝั่งนี้นะบวก jump บวกแข็งแกร่งบวก balance แล้วก็บวก ในส่วนของ stamina นะครับผมก็ไม่ต้องสนใจมากเพราะว่าเราจะเน้นค่าเกมรับครับผมมี defending มีครองบอลมีจ่ายบอลแล้วก็มีความเร็วที่ควรเน้นเนาะ แต่ถ้าสามารถปรับพวกเนี้ย ถ้ามันปรับพวกเนี้ยเป็น90ได้อะผมอยากจะปรับให้อยู่นะแต่มันไม่สามารถปรับให้ได้ครับผมเอาประมาณนี้แหละมันต้องลดค่าอื่นนะครับผมซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับผมเอามาเพิ่มค่าหลัก defending จ่ายบอลครองบอลดีกว่านะครับ ส่วนค่าพลังตา105มีทำได้แค่คนนี้นะครับผมคนนี้นะ คนอื่นทำไม่ได้แล้วนะครับ เห็นไหมดูปาร์ติกเวล่าก็ทำไม่ได้นะครับ โอเคนะครับผมมีคนเดียวครับผมคือโค้ชที่มาใหม่ที่สามารถทำตัน105ได้ของ boost แข็งแกร่งครับผมต่อมานะครับผมจะเป็น boost สุดท้ายที่ผมจะพูดถึงเลยคือ Shutdown ครับผม เป็น boost ที่ผมเกริ่นหรือว่าผมพูดไปต้น คลิปแล้วนะครับผมว่าควรนะครับผมที่จะใช้ boost นี้ในส่วนของนักเตะที่เป็นสไตล์ Anchorman นะครับผม Shutdown เนี่ยเอาตรงนะครับผมแบบนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผมค่าพลังก็ดีด้วยนะครับผมจะ เป็นครองบอลได้นะครับผมแล้วก็จ่ายบอลได้ค่า defending ก็ดูดีมีความเร็วแล้วก็แข็งแกร่งก็อยู่ที่ 80 stamina ก็เยอะครับผม 93 ผมบอกเลยนะ ว่าอัพแบบเนี้ย 7 6 2 11 32 เนี่ยเล่นได้หลายสายมากครับผมมี Shutdown มี building แล้วก็มี hard worker มีแข็งแกร่งอันนี้พูดซ้ำอีกแล้วนะครับผม defending เนี่ยตามจริงก็เล่นได้นะเห็นไหม แต่นะครับผมถ้าใครอยากจะได้ค่าพลังใช้ใน defending แบบสูงๆเนี่ย101 102เนี่ยผมก็สามารถปรับให้ได้โดยใช้ boost ของ Shutdown นะครับผมการปรับเนี่ย passing ครับผมให้เหลือ 1เราจะเพิ่มนะครับผม defending เนี่ยให้เป็น 16 ต้องลด dribbling ให้เหลือ 4 speed ต้นเนี่ยเหลือ 2 เหมือนเดิมครับผมเราจะลดรองเท้าให้เหลือ 10 เพิ่มนะครับผมในส่วนของ defending ให้เป็น16 ค่าพลังก็จะตามนี้เลยครับผมโค้ชก่อนนะ ค่าเกมรับเนี่ยจะสูงมากเลย 101 94 แล้วก็ 100 102 บอกเลยว่าถ้าใครชอบนะครับผมสามารถปรับแบบนี้เล่นได้เลยครองบอลได้จ่ายบอลเนี่ย low pass ก็ยังจ่ายได้ครับผม แต่ latest pass เนี่ยอาจจะไม่ 90 นะ จะอยู่ที่ 83 ค่า speed นะครับผมจะอยู่ที่ 80 ก็มีความเร็ว แล้วก็ยิงแรงอยู่ที่ 86 ค่าแข็งแกร่งผมยังคงเหลือให้นะ เป็น 80 ก็เอาไว้เบียดกับคู่แข่งนะครับผม ส่วน 105 ทำได้ไหม ไม่ได้นะครับผม จะอยู่ที่ 104 นะ 105 ไม่ได้นะ ถ้าใครมีโค้ชวีเอล่าเนี่ยบอกเลยว่าค่า tackling จะอยู่ที่ 102 ครับผม โอเคเนาะไม่มีคนไหนทำ105 ได้ครับผมนี่นะครับผมถ้าใครชอบค่าพลัง defending แบบสูงๆเนี่ยสามารถปรับแบบนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ฝากด้วย กดไลค์กดใจติดตามกันด้วยนะครับผมเราจะได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาเร็วๆเรื่อยๆนะครับผมคลิปหน้าบ๊ายบาย